ดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะวู้ฮู้ วันนี้มาอยู่กับพี่อิ่มบุญอีกแล้วเช่นเคย วันนี้พี่อิ่มบุญมาเล่นเกมด่าน obby ชื่อว่า candy แปลว่าลูกอมนะคะ ไปเล่นมาเลยค่ะโอ้ มาเร็วโอเคโอเค เดี๋ยวไปดูเพื่อนสิ โอเคไปไป มาเร็วเข้าเพื่อนมาเร็วเข้ารอด้วยค่ะ โอเคโอเครอด้วยก็รอเด้อชืบชืบชืบ ชืบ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 มาเร็ว หนึ่งดื้อดื้อดื้อเอ้ยเอ้ยเกือบตก ต้องกระโดดที่นะตรงนี้เนี่ยชืบ เสร็จแล้วชืบชะแวบอึบเราแบบนี้เราไม่ต้องกระโดดก็ได้นะคะเพื่อนๆนี้ติด เรียบร้อย เราขอหน่อยเอ้ยเอ้ยเออลงแล้วเพื่อนนำเราแล้ว ชะแวบชะแวบปีนไปเลยปีนบันไดปีนบันไดชืบ อันนี้สามารถกระโดดได้ไหมไม่เอาดีกว่าตก ชืบชาแวบตรงนี้เดิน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  โอ้ยอืบชืบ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 ไปเลยแบบนี้นี่ เลือกด้านไหนดีโอ้เพื่อนมาแล้วนี่ เลือกแต่สีม่วงเท่านั้นโอ้ นี่เรา ลอกแบบเพื่อนเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่ได้นะจ้าไม่ได้นะจ้าโอ้โหอะไรเนี่ย มาแล้วจ้า ได้แล้ว ปีนไปดีกว่าชืบเอ๋ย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 เฮ้ยเพื่อนตกไปแล้วไปแล้วค่ะฉันตกแล้วค่ะฉันขับรถหล่นเอ้าปะโถเอ้ยเพื่อนเอ้ย ขอกระโดดหน่อยชืบชืบเอ้ยเอ้ย เดินตรงนี้หัวใจจะวายชืบเจิดเอ้ยเย้ ส่ง ตก ตรงนี้มันไม่ต้องใช้รถนะคะเดี๋ยวมันจะตกนะ ชืบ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 เดินไปเลยแบบนี้ นี่ กดกระโดดด้วยชะแวบชะแวบชะแวบ นี่ไงล่ะคะเพื่อนๆนี่นี่นี่ แล้วก็ตรงนี้ด้วยชวบชวบชวบ
มันบอกว่ากดปุ่มไหนถึงกระโดด
ดีมากเลยดีมากเลยค่ะ
บอกวิธีการเล่นเขาเรียก้รีวิวเกม
โอ ดีมากเลยค่ะโอ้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  โอ้ โอเคดีมากดีมากชืบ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  ชืบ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 โอเคอันนี้สไลเดอร์รู้เลย ขอสไลเดอร์สีชมพูเพราะว่าพี่มูนชอบสีชมพู โอ้โห ตรงนี้รู้เลยทางเลื่อน ขยับมาเอ้ย โอ้ ดีมากดีมากตรงนี้ที่พี่บุญค้างวันวาเลนไทน์อันนั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้พี่บุญต้องพยายามให้สำเร็จเลยชืบชืบชืบ เย้ เสร็จแล้วเย้โอ้อันนี้ ก็ยากนะมันคือด่านเลเซอร์เลือดลดหรือเปล่าเนี่ย ไม่โดนดีกว่าไม่อยากให้เลือดลดไม่อยากให้ค่าทั้งหมดด้วย <laughs> นี้ชาแวบขึ้นมาแล้วโอ้โห ดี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  มาแล้วจ้ามาแล้วนี่เหมือนหอยเลยหีบหอยสมบัติ ชื่อต้องเลือกให้ได้ ตรงนี้ ตึ๊บ ลงมาเอ้ยเอ้ย ลงข้างล่าง อึ๊บชืบ นี่แน่ ลงมาเร็วเข้าชืบอึบ อึบชืบอึบชืบอึบชืบมาด ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วเอ้ยลงแล้วโอ้โห ลงแบบ safe zone เลยนี่แน่นี่แน่ลงไปเลยจ้า โอ้ รอด้วยเอ้ย นี่แน่นี่แน่โอ้เอ้ย <laughs> นี่นี่นี่แน่ชาวแวบลงไปเลยตรงนี้เอ้ย เกือบเกือบเกือบว้าว no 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 อย่าอย่าอย่านะอย่าเข้ามานะ ชึบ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 อ๋อใช้วิธี skill นี้สิคะเอ๋ย skill เหมือนพี่อิ่มบุญชึบ skill เหมือนพี่อิ่มบุญสิคะใช้เอาถูหน้าถูหน้าไปเอาถูหน้าถูหน้าชืบเอาหน้าถูกำแพงชืบมันถึงจะได้นะคะเอ้ยเอาหน้าถูกำแพงเรื่อยๆมันจะได้ติดแล้วก็จะได้ดี โอ้โห เห็นไหม skill ของพี่อิ่มบุญฉลาดค่ะเพื่อนๆที่ดูอยู่นะคะก็อย่าลืมทำตามที่พี่อิ่มบุญบอกนะชแวบ ตรงนี้ยากชืบชืบ โอเคงั้นตรงนี้ก็ถึงด่านที่ยากแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้พี่อิ่มบุญก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย